โมฆบุรุษเรากล่าววิญญาณว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากถ้าเว้นจากปัจจัยแปลว่าเหตุเนี่ยเว้นจากเหตุแล้วความเกิดแห่งวิญญาณไม่ได้มีดังนี้ไม่ใช่หรือ โมฆบุรุษ เมื่อเป็นอย่างนั้นเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย เราเนี่ยกำลังกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิด ใช่ไหม อ่าเพราะพระองค์ไม่เคยพูด โยมไม่เคยพูดว่าในกอ ในคอบอกว่าเธอไปพูดว่าในกอเอ้าฉันไม่เคยพูดนะ เธอไปพูดได้ยังไงว่าฉันพูดว่าเขาใช่ไหมในเมื่อพระเจ้าไม่เคยพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเอ้าแล้วเธอเป็นลูกศิษย์ฉันแล้วเธอไปพูดได้ยังไง ใช่ไหมอ่านี่โดนอย่างนี้ ย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วยโมฆบุรุษข้อนั้นแหละจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน เห็นนะ เราจะประสบกับความทุกข์เพราะเรา